สวัสดีครับผมเซลล์ต้องนะครับหรือผู้จัดการต้องนะครับวันนี้ผู้จัดการต้องพามาชมรุ่นนะครับไททันสปอร์ตตัวเตี้ยแต่งนะครับผมวันนี้เรามาชมว่าตัวแต่ง S Sporty แต่งยังไงงบประมาณไหนครับอัปเดตนะครับคันนี้แต่งงบ เก้าพัน ก็หล่อได้นะครับค่างวดนิดหน่อยครับหมื่นบวกลบนะหมื่นหลักร้อยนะครับหลักสิบนะครับผมเราชมกันว่าแต่งประมาณไหนเป็นแนวทางสำหรับใกล้สงกรานต์นะครับต้องรีบจับรีบจองนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวอ่าตัว ไททันตัวเตี้ยนะครับราคา หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสีขาวราคานี้นะครับฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม นะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็เซลล์ต้องพามาชมตัวข้างหน้า เพิ่มเติมคือตัวโลโก้นะครับเป็นตัวไททันสปอร์ตตัวสีดำเงาเงานะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีดำเงานะครับตัดกับแถบอ่าสีแดงนะครับแถบวิ่งอ่า ข้างๆก็จะมีตัวนี้ครับครอบตัว C สีดำเงานะครับก็มีสเกิร์ตข้างหน้าจาก S Sporty ครับหล่อเท่มาก แล้วก็ลูกค้าขออ่าขอป้ายไทเทมาครับใส่ป้ายแดงให้หล่อๆเลยนะครับลุ้นหวยนะครับ ซื้อด้านข้างจะเป็นแม็กลายนี้นะครับลูกค้าเลือกแม็กลายได้นะครับเลือกน็อตสีล้อได้หมดเลยนะครับ ถ้าอยากได้สเปคสูงขึ้นก็เพิ่มงบนิดหน่อยเดี๋ยวเซลล์ต้องจัดให้นะครับผมด้านข้างมีสติ๊กเกอร์ของ S Sporty ให้นะครับตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผมโทษที อ่าประมาณนี้อันนี้อารมณ์การเลิกงานของช่าง ก็จะมีแบบอ่าช่างเยอะหน่อยนะครับ นี่ เบ้ามือจับเซลล์ต้อง จัด สีดำเงาให้นะครับแบบนี้นะครับผมนี่นี่เลยแล้วก็แถมตรงนี้เลยตัวครอบ อ่าฝาน้ำมันนะครับผมกระจกข้างจะเป็นแบบนี้นะครับเงาเงาดำเงาแล้วก็มีแถบสีแดงให้ครอบความสปอร์ตนะครับแล้วก็ตรงนี้สติ๊กเกอร์นะครับจาก S Sporty แบบนี้เลยนะครับ ปื๊ด นี่เป็นกันสาดติดให้นะครับแล้วก็จะมีอ่าสปอยเลอร์หลังให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ มามุมมุมมุมแถบหลังสเปคยางลูกค้าเลือกได้นะครับอยากได้แบบไหนนะครับผมก็เราจัดให้ได้หมดเลยนะครับด้านหลังจะมีสติ๊กเกอร์ของ S Sporty ข้างหลังมีชุดแต่งข้างหลังให้นะครับ แล้วก็จะมีป้ายแดงให้นะครับผม นี่นี่เลยอันนี้ผมเปิดไฟหรี่ไว้ให้ดูเท่ขึ้นนะครับผม ฟื้ลูกค้าทำอาชีพไหนก็ออกได้นะครับผมติดต่อสอบถามได้นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆไว้ไว้นะครับผมให้ให้ชมนะครับด้านในก็ พอดีผมหักล้อไว้พวกอะไรอาจจะแบบ อ่าอาจจะเป็นผิดผิดรูปนิดนึงนะครับผมแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีหัวเกียร์ไทเทเนียมให้นะครับมีฟิล์มเซรามิกเนี่ยมองออกไปจะ อ่าสว่างนะฮะเห็นไหมฮะเป็นสี่ประตูแบบนี้ นี่นะครับ ฟืบ นี่เลยนะครับ ใช้งานก็ได้นะครับหรือจะขับ เที่ยวเล่นได้นะครับสี่ประตูนั่งสบายนะครับผม แบบนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเซลล์ต้องได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก สอง ติดต่อทางช่องทาง YouTube หรือช่องทางเพจได้นะครับผม ก็ตอนนี้จะมีทำอยู่สองเพจนะครับผม สำหรับวันนี้เซลล์ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ